เอาละครับก็มาอยู่กับผมเหมือนกันนะครับ KPE ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเปลี่ยนรูปยังไงนะแป้นพิมพ์ให้เป็นตัวอักษรที่เราต้องการนะครับเหมือนกับสลับตัวอักษรแล้วก็เบอร์นะครับเห็นเขาฮิตใน TikTok ก็เลยรีบมาสอนนะครับเดี๋ยวมันตกเทรนนะครับ เอาละครับอย่างแรกเราก็ไม่ต้องพูดทำเพลงอะไรเยอะแล้วก็ แคปแป้นพิมพ์มาเลยนะครับวิธีแคปของผมก็ง่ายๆครับปัดหน้าจอลงมาครับมันจะเป็นขึ้นช่องค้นหานะครับ แล้วเราก็แคปหน้าจอไปเลยครับนี่ ปึ๊บนี่พอเราแคปเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็เอาแต่แป้นพิมพ์นะครับปึ๊บ ปึ๊บแล้วต่อไปเราก็ไปหาโหลดแอปนี้มานะครับนี่ ibisPaint นะครับ ผมสอน เร็วไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ ibisPaint แล้วเราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอเราคลิกเข้าไปเสร็จแล้วเราก็กดตรงนี้ พอเรากดเข้ามาเสร็จแล้วไหมใช่ไหมครับ แล้วเราก็กดบวกข้างล่างซ้ายมือนะครับนี่กดบวกไปปุ๊บแล้วก็นำภาพเข้าแล้วก็เอา รูปที่เราแคปไว้เมื่อกี้นะครับมานะครับ พอเราเข้ามาเสร็จประมาณนี้แล้วเราก็จะได้รูปประมาณนี้นะครับนี่ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนสลับตัวอักษรเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่คนว่าจะใช้วิธีไหนนะครับผมก็จะใช้คำว่า เขาไม่รัก ได้ไหมวะเขา น่าจะได้นะครับ ผมก็จะเอาไว้ตรงนี่ตรงกลางนะครับนี่ตรงนี้เลย โอเค อย่างแรกแล้วเราก็ไป ย้ายตัวอักษร เอาใหม่ อย่างแรกแล้วเราก็กดตรงนี้นะครับพู่กันนะครับปึ๊บแล้วก็กดเลนโซ่ครับ นี่กดเข้ามาใช่แล้วใช่ไหมครับ ถ้าเราจะเอาสระแรก เขาไม่รักก็ สระเอก่อน ครอบไปเลยครับปึ๊บนี่ ครอบไปเสร็จแล้วเราก็ไปตรงนี้ครับนี่กดตรง layer ข้างล่างครับ แล้วก็กดตรงคัดลอก layer ปึ๊บนี่คัดลอกออกมาแล้วเราก็กดขยับตรงนี้ครับนี่ย้าย layer ปึ๊บขยับเข้ามาผมก็จะเอาไว้ตรงกอไก่นี่ แล้วกดถูกต้องครับ นี่ ปึ๊บ แล้วเราก็กดตรงนี้ครับนี่ให้มันลบ ตรงเส้นรอยปะออก นี่ ประมาณนี้แล้วกอไก่เราก็จะหายไปใช่ไหมครับ ต่อไปแล้วก็เอา เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อนปิดลูกตาก่อน วงกอไก่นะครับแล้วก็เอา layer แรกนะครับ แล้วก็ย้ายมันไปตรงไหนก็ได้ครับ ของแป้นพิมพ์ คัดลอก layer ทำเหมือนเดิมเลยครับ ผมเอามาไว้ตรงนี้ กดถูกต้องไป ประมาณนี้ แล้วเราก็ย้ายไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อพอเรายังไงล่ะพอสีตรงนี้ไม่เต็มใช่ไหมครับนี่เช่นมอม้าผมคัดลอกมามันไม่เต็มแล้วเราก็แก้ง่ายครับ โดยการกดเปลี่ยนเป็นพู่กันนะครับพอเรากดเปลี่ยนเป็นพู่กันแล้วเราก็ กดค้างที่สีที่เราต้องการครับ แล้วก็ระบายไปเลยครับนี่แค่นี้นะครับ ไปต่อ เอาแล้วครับพอเราย้ายเสร็จแล้วผมว่าไม่ต้องเอาย้ายตัวอักษรเนี่ยพวกเนี้ยกลับไปขึ้นข้างบนนะครับแบบวิธีแรกนะครับ แค่ย้ายมาทับเฉยๆนะครับเอาละครับต่อไปเดี๋ยวผมก็จะมาสอนขั้นตอนการเบลอนะครับ ขั้นตอนการเบลอแล้วเราก็กดตรงแปรงนะครับปึ๊บแล้วก็กดเบลอครับเห็นไหม กดตรงเบลอใช่ไหมครับแล้วเราก็ปรับขนาดครับนี่ขนาด พอเราปรับขนาดเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ ปรับขนาดแล้วเราก็อัดหน้าจอนะครับแล้วก็ลูบไปเลยครับเอาเดี๋ยว ผมลืมบอกเราต้องรวม layer ทั้งหมดนะครับนี่โดยการ กดตรง layer ครับแล้วก็เลือกอันบนสุดนะครับแล้วก็กดตรงนี้ครับรวมเข้าด้วยกันกดเรื่อยๆครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปแล้วก็อัดหน้าจอนะครับแล้วก็ จับเลยครับปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะครับก็เสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็เอาไปตัดคลิปตัดอะไรนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย